เดี๋ยวลองตัวดีดผ้าจักสามรอบพี่น้องเบิ่งนะครับ เอาอีกเอาอีก นะครับ อยู่ที่ชลบุรีสัตหีบนะครับผม เอฟ ซี ท่านใดนะครับระยองชลบุรีฉะเชิงเทรานะครับทางทีมงานอู่เฮาได้นะครับ เราสิไปหาเบิดทุกหม่องทุกบอดอีกรอบนึงอีกรอบนึง นะครับ ตัวดีดผ้านะครับ เพิ่มเงินแค่อีกพันห้าพี่น้องนะครับก็ได้ตัวดีดผ้าเท่ๆสวยๆไปใช้แล้วก็สะดวกสบายได้งานเร็วกว่าเก่าอีกนะครับ ว้า นะครับผมหลังจากเขาไปติดอยู่ทาง นะครับศรีสะเกษสองรอบหกคันนะครับ มาแล้วมื้อนี้นะครับเขาก็มาไล่นะครับ นะครับเก็บงาน ทางชลบุรีต่อนะครับเราก็จังสิขึ้นไปพิษณุโลกนะครับ นี่ก็อยู่ชลบุรีนะครับอยู่ที่ ตรงข้ามครับเขาชีจันทร์นะพี่น้องที่มีพระสลัก ก้อนหินนะพี่น้องเด้อนะครับตรงข้ามเลยนะครับบ้านเรา เขาชีจันทร์นะครับ พี่น้องอาจจะเคยเห็นในโทรทัศน์หรือเคยมาเที่ยวนะครับ เขาชีจันทร์นะครับ ชลบุรีนะครับสัตหีบนะครับนี่ ห้าสิบแรงนะครับ พี่ได้ไปอู่สักรอบหรือยัง พี่พี่ไปรอบหนึ่งใช่ไหมที่ไปอู่แสดงว่าผมไม่ได้อยู่สักรอบ <laughs> ผมไปติดงานอยู่ ได้ยินแต่ลูกน้องว่าน่ะ ไปเราเราไปหอดอูเลยนะครับ อยู่ไปกาฬสินธุ์แม่นบ่ อืมครับ กาฬสินธุ์ก็สร้างหลายพี่น้องนะครับสำหรับอู่เฮา กาฬสินธุ์เดือนหน้าเต็มเปี้ยนะครับ ผู้เดือนหน้าว่าซั่นเดือนนี้สำหรับมื้อนี้วันที่หนึ่งแล้ว <laughs> ลืมหอดเดือนหอดมื้อวะ นะครับชลบุรีนะครับ เราสั่งแต่โดนล่ะพี่น้องบ่มีเวลาได้ขึ้นมาง่าย <laughs> แต่กันนี่แหละครับก็ทยอยเอามาส่งคือเก่านะครับ แล้วก็อยู่พรหมพิรามอันนั้นเพิ่นแฮงฟ้าวเลยอันนั้น เพิ่นสิถอนมันกันแล้วนะครับเดือนหน้าพรหมพิรามนะครับพิษณุโลก แล้วก็สิไล่เก็บขีบ คือเดือนหน้าพฤศจิกายนเต็มเปี้ยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมก็ลง นะครับ ช่วงเดือนธันวาเดียวครับเมื่อวานก็ทางจังหวัด นครสวรรค์นะครับผมเพิ่นก็โทรมาสั่งนะครับ แต่ว่าอำเภอหยังบุผมลืมต้องเบิ่งในโทรศัพท์อีกเทื่อนึง เป็นสามสิบหกแรงค้านบนนะครับ อันนั้นก็ เอฟ ซี กันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งตลอดชอบใจใหญ่เพิ่นว่านะครับ ก็โทรมาสั่งอยู่ อยู่นครสวรรค์แหละพี่น้องลืมอำเภอนะครับเมื่อวานนะครับ งานก็เข้ามาทุกมื้อนะครับ ตัวนี้สิพิเศษแน่นะครับเพราะเรา สั่งตัวดีดผ้าพร้อมเดี๋ยวค่อยเบิ่งนะครับเด้อมันได้ออกมาเป็นจังได ตัวดีดผ้านะครับ ทั้งผานขุดมันน้ำโอ้ลืมหมดผานขุดมันตัวนี้ นะครับเราสั่งผานขุดมันน้ำนะครับ ผานขุดมันนะครับตัวดีดผ้านะครับ เท่นะครับคันนี้ นอกกะนะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับตัวยกมันนะครับตัวนี้ อ้ายเราเอา สามอย่างเลยนะครับ แนวยกมัน ผานขุดมันแล้วก็ ผ่าแล้วก็สิมีเพิ่ม นะครับ ตัวดีดผ้าอีกนะครับเพิ่มเป็นอุปกรณ์เสริม ของแนวยกมันเฮานะครับตัวดีดผ้าเดี๋ยวพี่น้องจะได้เห็นน้ำกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นผานขุดมันนะครับตัวนี้เป็นของไซส์สามสิบหก สามสิบสี่ สามสิบสองได้เบิดนะครับตัวนี้ ไปหอดห้าสิบแรงหมดแล้วครับ นี่ก็เป็นผานขุดมันใบยี่สิบสี่นะครับผม สั่งได้พี่น้องสั่งได้นะครับบ่ใส่ใบอันนี้ก็ได้นะครับสั่งเฮ็ดได้ นะครับแต่ว่าต้นทุนมันสูงกว่านี้นะครับถ้าเราใส่ใบใบผานดันนะครับ ใบเกตนะครับพี่น้องแต่ตัวนี้ก็สามารถถอดสลับเปลี่ยนกันได้นะครับตัวนี้ ตัวนี้อัปเกรดให้ไหมอีกแล้วนะครับเด้อ นะครับ <coughs> สีใหญ่กว่าเก่าน้อยหนึ่งนะครับผม สูงกว่าเก่าอีกน้อยหนึ่ง เอาเสียแล้วไปล่ะ ที่ผานขุดมันนะครับต้องสั่งไว้เด้อพี่น้องผานขุดมันเพราะว่าหางเสียผมก็ มันบ่ค่อยได้เฮ็ดไว้นะครับ ถ้ามีเวลาผมจึงได้เฮ็ดไว้ผานขุดมันต้องสั่งล่วงหน้านะครับ ตัวนี้แต่ว่าก็ถ้ามีเวลาผมก็สิไปเฮ็ดไว้จัก ห้าตัวสิบตัวนะครับแต่ตอนนี้เหลืออยู่ตัวเดียวของรุ่นใหญ่นะครับ ก็สิเฮ็ดไว้นะครับอีกจัก สามสี่อันห้าอันหมดแล้วครับผานรุ่นน้อยมันหลายนะครับเขาเจ้าสั่งหลายตัวนี้นะครับพี่น้องก็นะครับเป็น ตัวยกมันนะครับสำหรับค่ายเฮาอูเฮานะครับติดตั้งทั่วประเทศไทยนะครับอย่างเช่นมื้อนี้ก็มาชลบุรีนะครับสัตหีบนะครับอยู่หน้าวัดเขาชีจันทร์เลยนะครับหม่องเขาเจ้า องค์พระที่เพิ่นยิงเลเซอร์ภูเขาแหละครับพี่น้องเขาเขาชีจันทร์นะครับตัวนี้ไอ้แล้วเอาตัวดิดตัวดีดผ่าผมนะครับ สามารถถอดได้นะครับ ถ้าพี่น้องจะเอาไปยกไม้ยกไหลเขาก็ถอดตัวนี้ไว้ก็ได้นะครับแต่ยกมันเอามากรอบไว้ประกอบไว้นะครับ ตัวนี้ มันสามารถเป็นเพจเพจถอดออกได้นะครับนี่ให้เบิ้งนะครับ เพื่อพี่น้องเอาไปเห็นเป็นตัวอย่างก็ได้นะครับตัวนี้ตัวนี้มันจีดีดผ่านะครับมันไดีปล้องแรงออกเลยนะครับเห็นว่ารุดออก นะครับตัวนี้ นะครับเอ๊ะพ้องผ่าเด้อ พ้องผ่านะครับ ให้ให้ผ่ามันอยู่หลังตัวนี้นะครับนี่ผ่าให้มันให้มันอยู่หลังตัวดีดนะครับ นี่เบิ้งเด้อมันมันดิหลุดเด้อ พ้องแรงเห็นบ่ นะครับเอาเข้ามาอีก นะครับ แต่ว่าถ้าถ้ามันมาอยู่จังซี่มันสิบ่หลุดเด้เพราะดึงมาหลังกันบ่ล่ะมันบ่หลุดเด้เขาต้องเอาผ่าไว้ ตัวนี้นะครับเนี่ย เออเนี่ยแล้วผมก็เฮ็ดหักไว้พร้อมเห็นบ่หลุดปุ๊บ ตัวนี้ผมการการผ่าหลุดนะครับ ตัวนี้เฮ็ดงอๆนี่เพื่อว่าการผ่าหลุด หลุดคือหยังวะจิการมันออกมาข้างนอกจ้ะ การมันหลุดออกข้างแล้วมันจะมาอยู่จังซี่นะเพราะฉะนั้นผมต้องเฮ็ดไว้นะครับแล้วนะครับตัวหน้าถ้าพี่น้องก่อตัวหน้ามันดีดบ่ได้เด้นะครับ ต้องเบิ่งเอานะครับเบิ่งหน้างานน้ำอีกเทื่อนึง นั่นครับสบายเดี๋ยวดีดให้เบิ่งกลางอากาศนะครับ นะครับ เดี๋ยวทดลองให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับ อยู่ที่หน้าวัดเขาชีจันทร์นะครับผมจังหวัดชลบุรีนะครับติดพัทยาเลยครับเมื่อคืนก็นอนอยู่พัทยานะครับพัทยาพัทยาเหนือนะครับ นะครับไปไปกินข้าวครับหมดลูกน้องเก่านะครับลุงลุงชิ้นนะครับผมแต่ก่อนเราอยู่น้ำผมพี่น้องหลายๆคน เอฟ ซีรู้จักนะครับ เรามา ขายขนมจีนนะครับรถเล่อยู่ เมืองพัทยานะครับผู้ใดอยากกินขนมจีนกับลุงชิ้นได้นะครับขนมจีนพัทยาเหนือนะครับ แล้วก็เราก็มีร้านอาหารของน้องสาวเรานะครับอยู่พัทยาเหนือ นะครับร้านใหญ่เติบหนึ่งนะครับพนักงานเป็นสิบแล้วครับเมื่อคืนก็ได้นอนกินข้าวกินน้ำอยู่ กับลุงนะครับหรือ เอฟ ซีลูกน้องเก่าผมนั่นแหละ เพิ่นก็อยู่หันแล้วก็นอนอยู่หันนะครับเช่าโรงแรมนอนแล้วก็ขี่รถมาอีกยี่สิบกิโลก็มาฮอด เขายะจันเขาชีจันนะครับสัตหีบนะครับชลบุรีมันบ่ไกลกันพี่น้องนะครับเดี๋ยวสิยกให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับนี่ก็มีผ้ามีตัวดีดนะครับผานขุดนะครับก็ อยู่ประมาณห้าหมื่นกว่าบาทนะครับสองอย่างสามอย่างสี่อย่างพอนะครับ เดี๋ยวออกมาลองนะครับ ชลบุรีนะครับ เครื่องดื่มโอ้เสร็จแล้วเครื่องดื่มเสร็จแล้ว <laughs> ตัวเจนเครื่องดื่มมาแล้ว <laughs> สุดเลย ตัวดีดฝ่ายพี่น้องเบิ่งน้ำนะครับอีกจักรอบ นะครับติดตั้งถึงหน้าบ้านนะครับทุกรุ่นทุกยี่ห้อทั่วประเทศนะครับ เดี๋ยวลองตัวดีดผ่าจักสามรอบพี่น้องเบิ่งนะครับ เอาอีกเอาอีก นะครับ อยู่ที่ชลบุรีสัตหีบนะครับผม เอฟ ซีท่านใดนะครับระยองชลบุรีฉะเชิงเทรานะครับทางทีมงานอู่เฮาได้นะครับ เราสิไปหาเบิดทุกหม่องทุกบอดอีกรอบนึงอีกรอบนึง นะครับ ตัวดีดผ้านะครับ เพิ่มเงินแค่อีกพันห้าพี่น้องนะครับก็ได้ตัวดีดผ้าเท่ๆสวยๆไปใช้แล้วก็สะดวกสบายได้งานเร็วกว่าเก่าอีกนะครับ ว้า แจ๋ว ห้าสิบแรงนะครับผม สีน้ำเงินสวยๆนะครับ อยู่ที่นะครับ เขาชีจันทร์ชลบุรีนะครับผม อยู่ติดกับ วัดที่ว่าเขาเจ้าสลัก ไอ้นั่นเลยนะครับพี่น้องสลัก ภูเขาเป็นรูปพระพุทธรูปนะครับเขาชีจันทร์นะพี่น้องบ้านเราอยู่หน้าวัดเลยนะครับ เอาหัวอัดมาใส่ ลืมใส่หัวอัดจระบีหรอวะ <laughs> เขาสิมีหัวอัดจระบีให้น้ำนะครับเด้อ นะพี่น้อง บนใบเห็ดซื่อๆเด้ มีบูทนะครับมีหัวอัดจระบีให้ถอดได้ด้วยนะครับ นี่ครับ นะครับเพิ่มเงินแค่พันห้านะครับ ใส่ตรงๆเลยนะลูกพี่ นะครับใส่หัวอัดลืมลืมใส่หัวอัดจระบี ใส่แหน่จักน้อยนะครับกันมันกันมันสั่นหรือว่ากันมันนั่นพ้นนะครับกันมันซื้อกันละใส่ให้จุกๆนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็ถอดได้นะครับ น็อตถอดได้ เฮ็ดให้แบบถอดได้เพิ่มเงินพันห้านะครับแต่ว่าถ้าผู้ใดบ่ติดไปน้ำนะครับ สองพัน บาทนะครับ ค่าผมไปติดตั้งน้ำนะครับ ถ้าผู้ใดมีแล้วบ่ทันมีตัวดีดก็นะครับ เพิ่มตังค์นะครับ สองพัน บาทนะครับ เดี๋ยวนะครับสายๆแล้ว นะครับรีวิวให้พี่น้องเบิ่งนะครับตัวนี้ เสร็จระยองเสร็จแล้วนะครับชลบุรีเสร็จแล้วนะครับ กะสิไปนะครับผม พิษณุโลกนะครับผมอำเภอพรหมพิรามนะครับตัวนั้นกับสิมีตัวดีดผ้าแบบนี้แหละครับ เป็นสี่สิบเจ็ดแรงสองกระบอกนะครับอำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกนะครับ อันนั้นก็สิขึ้นไปนะครับ รอบต่อไปน่าจะออกเดินทางวันที่สามช่วงเช้านะครับ หรือว่าช่วงสายๆจักน้อยนะครับไปอำเภอพรหมพิรามนะครับผม เอฟ ซี ผม ทางพิษณุโลกกันหลายนะครับวัดโบสถ์นะครับ พรหมพิราม นครไทย อีกหลายอำเภอหลาย นะครับโซนนะครับผมที่ผมขึ้นไปนะครับ จังหวัดพิษณุโลกนะครับ นะครับลองให้พี่น้องครับเบิ่งใบดวงใบดันใส่ได้ปกตินะครับ เมื่อวานก่อนกะนะครับทาง อำเภอหนองบุญมากนะครับผม เอฟ ซี หนองบุญมากสั่งสองกระบอกเป็นสี่สิบเจ็ดแรงบ่พี่น้องนะครับ ก็เดี๋ยวขึ้นไปโซนเดียวกันครับบุรีรัมย์นะครับแถวแถว ละหานทรายแล้วก็จะเป็น อำเภอ ไอ้ยังไง ไอ้ลำปลายมาศนะครับ เครื่องยกมันอีกหลายสิบคันเลยนะครับแล้วก็คีบอีกหลายสิบ คือพฤศจิกาเต็มเปี้ยนะครับแล้วก็ธันวาก็เริ่มมาเรื่อยๆนะครับอย่างเช่นเมื่อวานนะครับ ธันวานะครับ ของ นครสวรรค์นะครับก็เริ่มเข้ามานะครับเข้าทุกมือครับงานงานเฮ็ดทุกมือส่งทุกมือนะครับแต่ว่า ซาเร็วอะขึ้นอยู่กับนะครับลูกน้องมันหางเสียงก็หยุดแน่เมื่อใดมันมาเต็มก็ได้เร็วนะครับ แต่เครื่องยกมันก็ต้องได้เฮ็ดทุกมือคือเก่าแหละครับเอาพี่น้องเนาะจังไปพ้อกันนะครับ ไอ้ รอบต่อไปอยู่พุ่นละครับภาคเหนือรอบนี้มาภาคตะวันออกรอบหน้าไปภาคเหนือ นะครับ รอบนี้มาชลบุรีรอบหน้าไปพิษณุโลกนะครับ แล้วก็เก็บงานใกล้ๆบ้านแถว ชัยภูมิขอนแก่นนะครับคีบอ้อยยกมันนะครับบุรีรัมย์ สุรินทร์ศรีสะเกษนะครับ กาฬสินธุ์ก็มีนะครับกาฬสินธุ์ก็มีแถวคำม่วงนะครับ แล้วก็อีกหลายอำเภอนะครับกาฬสินธุ์ นะครับ เอาจังไปพอกันนะครับรอบต่อไปได้เลยนะครับผมสีเดียวกัน มีตัวดีดเหมือนกันแต่จะเป็นสองกระบอกนะครับผมไปกันเลยนะครับ